ฉันมีคำถามสำหรับคนที่อยากหาหนทางสู่เวอร์ชันที่ดีกว่าของตัวเอง หนึ่ง บุคคลที่พูดวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นตามความเป็นจริง โดยไม่กล่าวสรรเสริญ สอง บุคคลที่กล่าวสรรเสริญผู้อื่นตามความเป็นจริง โดยไม่กล่าวคำวิพากษ์วิจารณ์หรือติเตียนเลย สาม ถูกแล้วค่ะ เงียบ บุคคลที่ไม่กล่าวทั้งสรรเสริญ และไม่กล่าวทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น สี่ บุคคลที่กล่าวทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์ติเตียน และคำสรรเสริญผู้อื่นตามความเป็นจริง ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามคำถามนี้กับโปตาลิยะ ว่าบุคคลสี่จำพวกนี้ บุคคลไหนเป็นผู้งดงามมากกว่ากัน โปตาลิยะตอบกลับไปว่า ก็บุคคลที่สามนั่นแหละ เพราะว่าจำพวกที่สามนั้นเป็นผู้งดงามด้วยอุเบกขาหรือความเงียบ แต่เปล่าเลย สุดท้ายก็ไม่ถูก บุคคลที่พระพุทธเจ้ายกย่องและสรรเสริญ คือบุคคลจำพวกที่สี่ เป็นผู้กล่าวทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์ติเตียนผู้อื่น และกล่าวทั้งคำสรรเสริญผู้อื่นตามความเป็นจริง ว่านั่นแหละเป็นผู้ที่งดงามด้วยการเป็นผู้รู้กาลเทศะ นั่นแหละค่ะ คุณเป็นบุคคลจำพวกไหนอยู่คะ?